วายปังมาก เก็บมันค่ะ วายปังมาก รอชมความจึ้งได้เลยค่ะ เน่ วายฉ่ำมาก คือชีหิวมากตอนนี้พูดเลยนะ มาช่วยหน่อยจ้า นี่ดูเลยเลิศเลิศ นั่นเอานั่นนั่น มันหิวมันหิว ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน PC ด้วยนะคะ เพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้ว ลดราคาสูงสุด 8% ราคาถูกมาก นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง ROV Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น League of Legends กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราจะมาพากย์เสียง LOL กันอีกแล้ว โดยคลิปนี้ก็จะเป็นเสียงพากย์แล้วก็มีเสียงพูดในเกมจริงๆด้วยนะคะ โดยเราจะมาเล่น Seraphine Mid Lane แบบสับกับหลากหลายไอเทม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยจ้า ชีจะตายแล้วอะ แต่ป่าน่าจะมานะทรงเนี้ย ตอนนี้ดาราก็กำลังเตรียมที่จะจัดการมัน นี่ อ้าวไม่มาค่ะ แล้วคาตาก็คือวอนมาก จะเข้ามาสู้มาก เห็นเราเป็นดาราความสวยไง เนี่ยชีก็เข้ามาฟัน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 อย่างเดียวเลย ฉันก็อาอัดไปเลยค่ะ ชีกับตุยอะเอาไงอะน่าจะตายละ แต่เราก็ต้องการเพื่อนมาช่วยนะคะ เอฟลินกำลังจะไปจ้วงชีละ นี่นะคะ อยากเข้าไปอาแบบ feel สวย ล็อกเจิงล็อกเจิง ตอนนี้เรากำลังจะลงไปช่วยเลนล่างนะคะ มีคน warp ลงแล้วค่ะ กบอ้วนก็ warp ลงมานะตอนนี้วะเราก็พยายามจะไปอาความสวย แต่โดนตัวเดียวอะดิ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเบิ้ลโล่เลยโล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  แบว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 ตอนนี้เราก็ไล่คาตาต่อเลย ชีก็พยายามหนีนะ แต่เอฟลินดักหน้าค่ะ จะไปไหนได้ล่ะ ชีก็ต้องมาหมุนตรงนี้สิ แต่ก็ตุยนะ ในขณะที่ดาราสาวกำลังจะไปช่วยมังกรนั้นก็โดนดักเวอร์เอ้ย เราก็พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด ด้วย เลิศแล้วเราก็กำลังจะไปที่มังกรกัน ทำมาเป็น ตอนนี้ก็พยายามจะกดดันไม่ให้ฝั่งนนตีมังกรนะคะ เจิงเจิงเจิงตีมังกรค่ะ ตีตี มันก็ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวรอเกิดก่อนนะมันจะจึ้งกว่านี้มากตอนนี้เราก็เห็น top lane อ้วนจิมิตีกันอยู่คืออ้วนจิมิตีกันอะ เฮ้ยไซร่าไป เฮ้ยคาตามา คือคาตาเนี่ยดักตลอดนะแต่เราก็หนีได้นะเดี๋ยวรอดูอะไรจึ้งๆวายปังมาก เก็บมันค่ะ วายปังมากมันก็จะปังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะโลค่ะ วายในขณะที่เราเพิ่งตีลิฟต์เสร็จนั้นก็เห็นว่านางนิโกะไม่ยอมกลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปตบมาเลย ไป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  ไล่มาเลยค่ะ ล็อกมาเลยค่ะ นั่นแหละตัวจริง <laughs> ตุยตอนนี้เรากำลังตอแหลอยู่ที่เลนนะคะแต่เหมือนเห็นไฟเกิดขึ้นที่เลนกลางมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอชมความจึ้งได้เลยค่ะเน่ วายฉ่ำมาก วายฉ่ำมากดาราสาวร้องไม่ผิดคีย์เลยนะคะรอบนี้ก็ลองฉ่ำจนอีกฝั่งหนึ่งกดยอมไปเลยจ้า นั่น กดยอมเลย ก็จบไปแล้วหนึ่งเกมหวานๆมาแมตช์ที่2เจอนางเอโคนะคะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเลือดน้อยแต่ชิมมั่นเวอร์ นะคะมีการเสกโล่ตรงกลาง map เลยเพื่ออะไร I'm too spicy I'm too spicy นี่ <laughs> มาเอาอะไร คือชีพยายามเก็บเราอยู่ตอนเนี้ย แต่เลนก้ามาจ้าโดดใส่มันเลย จบ นี่รอมันกด ulti อยู่ค่ะแล้วเหมือนกับว่าเอ็กโคนั้นจะหิวฉันมากพยายามจะเข้ามาฆ่าฉันเวอร์ฉันก็แฟดหนีเลย spell ไปแล้วอีกไหนมาช่วยหน่อยจ้า รอให้อยู่คือชีหิวมากตอนนี้พูดเลยนะมาช่วยหน่อยจ้านี่ดูเลยเลิศเลิศ นั่นเอานั่นนั่น มันหิวมันหิวชีลงล่างนะเอโคอ่ะ หนูวิ่งก่อนหนูวิ่งก่อน วิ่งถอยเข้าบ้านก่อน นั่น เตรียมคิดไปค่ะต้องไปช่วยนามิ เอาละเตรียมคิด วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  เออ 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 เออเออ <laughs> โอ้ย ยากเย็นเหลือเกิน เออ เออ <laughs> อีดอก วุ่นวายเวอร์นี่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 คือเลนกาสู้อยู่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูเด้งมาตรงนี้ <laughs> ทุเรศมากเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะล่ออ่ะ อ่ะ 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 เออมันจูกมันจูกมันจูกอ้าวกดยอมเลยแต่เราก็ชนะอีกแล้วกับเกมที่2นะคะเพราะว่าเราจึงเกินมาถึงเกมที่3เกมนี้คือออกแนวสู้ยากเพราะเจอกับนางเซตนะคะเอานี่เอาสิอะ เอาสิอะแต่เซราฟีนไลเวอร์เอาสิอะ เอาสิอะแล้วตอนนี้ลีซินก็กำลังจะมาช่วยเราแล้วนะคะ มาตบเซตกัน เพราะว่าเขารู้ว่าฉันบอบบางไงเฮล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  จึงใจมากจึงใจมากจึงใจมากมาต่อกันรอบที่2นะคะลีซินก็ยังรู้ว่าเราเป็นสาวบอบบางเลยพยายามจะมาช่วยอีกนะคะ อะเตะอะก็เริ่มเลยค่ะ แล้วมันหลบอาเวอร์ เออ เอ้ยจึงใจมาก แต่โดนเผาอ่ะฉันกับลีซินก็มาไล่ตบอีเซตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะนางเซตนางเซตแล้วมันก็มุด ulti หายไปไหนก็ไม่รู้อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยแล้วฉันก็โดนใบอา เออ ฮิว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  โอ้โหอีนี่อีนี่ โอเค คือดูดเลือดแรงเกินดาราก็แอบอยู่นะคะแต่ว่าแอบของกระเทยเท่ากับ เดินออกไปใส่โลจ้า วันนิดเดียวนิดเดียว <laughs> คือไม่มีเลือดอ่ะไม่อยากไปอ่ะแอบของกระเทยเท่ากับ ก็เดินออกไปเลยเฮ้ยนี่ไงอีเซตอ่ะ นี่ไงอีเซตอ่ะตอนนี้แหละเกมรับชมความจึงอ๋อยเอเวอเรียนค่ะว้าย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 นี่แน่ จบนะมาหิวกูเหรอหลังจากนี้เอเวอลินก็เริ่มบาดเลือดแค้นแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาโซนมังกรอยู่โอ้ยเอเวอลินนี่แน่ นางเอเวอลิน ตามมันอ่ะ นี่แน่ unstop มาค่ะอุ้ยช่วยด้วย VR มัน ตบมันตบมัน เจิงเจิงเจิงโอ้ย โอ้ยแม่ง เลิศเลิศเลิศไม่มีโล่ไม่มีโล่ไม่มีโล่ จบเฮ้ยจิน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  อ้าวไม่โดนอีกแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปข้างในเยอะเกิน ระวังระวัง ระวังระวัง จุกจุกอันติมันโอ้โห มาทางนี้ เลิศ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 การอันติเลิศเลิศเลิศ โอ้ยฉันโดนลมช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เลิศ หิวช่ำ นี่นะคะ ฮิวชัมเดี๋ยวกูปัก control ไว้ตรงนี้เลย มันจะมาล้วงเราค่ะ เจอตัวมาแล้วเจอตัวมาแล้ว นี่นะ เออโอ้ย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 เออโลโลโลเออเออเออโอ้ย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 มันล้วง แหม คือโล่ฉันมันช้า เออตบมันตบมันตบมัน เอาให้ได้ เออคือวอร์ดเยอะมากแถวเนี้ยมาเกียมรับชมความเจิ้งค่ะเอาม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 า เลยดิเลยดิ เลยดิ เลยดิเออแน่เอา เออ นะคะ เอาเตะเตะเตะเอา เอาติดกำแพงเอาเออ ไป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  โอ้ยโดนล็อก เออได้อยู่ได้อยู่ช็อตนี้เอเวลินมาทำไมไม่รู้ด้วยความมั่นของชีนะคะเอเวลิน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  นี่นะนี่นะก็ลองเพลงอัดหน้าไปเลยเออ นั่นเดี๋ยวรอก่อนมันเยอะมันเยอะมันเยอะคือไบอาไลเวอร์ตอนเนี้ย ดาราหนีเวอร์เยอะ โอเคลีซินมา เออเลิศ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  อ่ะโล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 ฉ่ำมา คือฉ่ำเกิน อ่ะโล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  เดี๋ยวฉันล่อใส่โลดีกว่า กลัวขิด กลัวสมิล่าขิด เบลโลเบลโล นี่นะคะ ฉ่ำ ดันกลางเลย ช่วยกันตีเร็วๆช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตี เออ เฮียว เฮียวช่ำๆเออตอนนี้เหมือนจะกลับนะแต่เอาเว้ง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 เอาไม่วิ่งเหรอ เว้งเว้งเว้งนั่น นั่นนั่นนั่น โอเคจุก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 โอ้โห อ้า โอ้ย โดนลักโดนลัก ต้นไม้กัดมันตายปะ โอ้ยไม่ตาย วิ่งเลยค่ะกระเทยหมดละ ไม่มีใครช่วยละตอนนี้เซตเลือดน้อยมากอยากบุบหัวมากอีเซตไม่กลับนะอีเซตไม่กลับนะ เกียมเกียมเกียมไปตบ อ้าวไม่กลับ โอ้โห มันแยกล่างหนีอ่ะ เอาแน่ มาแน่ อ้าวไม่โดนเอเวอร์ลินนะ ไม่เป็นไรค่ะเอาอีลักก็ได้ค่ะเอามังกรไหม เอาจินก่อนเอาจินก่อน ดารากำลังวิ่งไปอ้อมแล้ว ยอด ฉันบอกให้มันหยุดมันยอด เอาละเตะเพื่ออะไรอ่ะคนกำลังได้ซีนสวยหนู เพื่ออะไรคะกันซีนเหรอนางรักนางรัก target รักละตบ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  ตบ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  ตบตบตบ ลุมตบ เฮ้ยฮิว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  เออลวงไม่ได้หรอกค่ะ เออเลิศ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  นี่นางจินนางจินคือตอนนี้เราฮิวฉ่ำมากฮิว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  เออบีแอร์แล้วไง ฮะฮะฮะ บีแอร์แล้วไง ฮิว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  คือจึงใจมาก ดอก สนั่นเวอร์ ฮิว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  นี่นะคะ เลิศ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  อ่ะ เออ เออ เนี่ย เออ เอาหนูไปโดนป้อมตีทำไมล่ะ เพื่ออะไรคะ เออ
ไปตอแหลกันค่ะ
เออ นั่น <laughs> เพื่ออะไรอ่ะอีดอก ฮะ แต่ละท่าน นี่นะคะ ความสวยชนะด้วยการฮิวเวอร์มาค่ะแมตช์สุดท้ายเราเจอกับนางนิโกะจอมปลอมนะคะเดี๋ยวแมตช์นี้เราจะมาสั่งสอนชีให้ชีเลิกปลอมสักที นี่นะนี่นะนี่นะ เอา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  โอเคค่ะคือตอนนี้งงมากว่าป่าจะมาเอาอะไรเยอะแยะมาเอาอะไรนักหนาคือดาราบาดเลือดมากพูดเลยมาเอาอะไรนักหนาฮะ เออ ก็โดน shutdown ไปเลยนับ minion ค่ะ ปลอมไหม ไม่ปลอมไม่ปลอมตอนนี้เรารอเพื่อนมาช่วยอยู่จ้า นี่ก็โดนโปกไปเลยจ้ามาละมาละอันนี้ ลาลาลา เออ ยัวมากยัวมากเอางี้นะดารามั่นละไปตบมาเลยค่ะมัน เอออัมฝีอะไรฮะแต่ว่ามันเป็นโซลากะไงประเด็น <laughs> โอ้ยมันฮิวจ้าแต่เราลงมาแล้วมันก็ต้องสู้อ่ะโอ้ยมันฮิวจ้า <laughs> เออ เว้ยฉันว่าโอเคนะโซลากะ shutdown อ่ะฉันได้ double kill กำลังไปช่วย พร้อมกับความสวยตอนนี้เราเบิ้ล Q ใส่นิโกะแล้วก็อาใส่ตรงนี้3ตัว โอเค เราเผานิโกะตายแต่ว่าตัวอื่นมันไม่ตายจ้าซึ่งโดยรวมก็ออกมาดีเนาะยังไม่ได้แย่อะไรมากแล้วตอนนี้เรากำลังฟาร์ม mid lane อยู่แล้วก็เจอว่า minion มันมี4ตัวปกติมันต้องมี3ตัวไม่ใช่หรอแนวหลังอ่ะนี่นิโกะนิโกะนิโกะมันปลอม นั่นแหละ ปลอมปลอมปลอมทำไมเนี่ยจะไม่รู้ ในขณะที่ตอนแหลอยู่ mid lane นะคะ ดาราสาวอีกท่านหนึ่งก็โดนเนาะเราก็เลยต้องไปช่วยกำลังไปช่วย เรากำลังจะไปเบิ้ลฮิลความสวย เออนี่นะคะ เออ หวานหวานเราไม่รู้ว่า mid lane เป็นอะไรนักหนา เดี๋ยวป่าเดี๋ยวบนมาคืองง โหคาซันเต้ดูมันทำกับฉันแสเลิกดิคาซันเต้เลิกดิ นี่ค่ะ เผาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฟาร์มเลนกลางฟิลๆแต่ก็สัมผัสได้ถึงไฟที่เกิดตรงแม่น้ำนะ เกิดอะไรขึ้นข้างล่าง กำลังไปช่วย อ่ะ โอ้โห สไลด์หนีอ่ะ เออ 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 โอเคตอนนี้ฝั่งเราและฝั่งศัตรูคืออยู่ที่ mid lane กันหมด มันมาหมดแล้วฝั่งนู้นอะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อค่ะอ๋อค่ะ มาดูกันว่าเราจะโชว์ความจึ้งอะไร เอางี้นะ เฮ้ย ไปอาอ่ะ เว้ยช้ำ <laughs> อีดอกช้ำ โอ้ย โอเคเออ นิโกะตายไหมตาย ความสวย ความสวย เอาเบิลโล เออ ฉ่ำมาก ต่อไปก็เป็นตานะคะซันเต้ โอ้ my god โลโลโลดาราใส่โลให้เพื่อนแบบหวานๆเฮียว โอ้ my god เกือบขิดนะ มาถึงตอนนี้คือจะเห็นได้ว่าออกเมใจเรียบร้อยแล้วค่ะ โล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  อ่ะฮิวฮิวฮิวโซลกะค่ะ โซลกะอ้าวไม่เอาโซลกะละ โอเคลินก็ได้อะ โอเค โซลกะ คือไม่มีใครตีกับฉันเลยโซลกะเนี่ยโซลกะ ฉันก็เลยต้องมาไล่เองเลยนะคะ เออ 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 นี่ ช่ำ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 ฮิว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  ดัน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 หมดทีมหมดทีมหมดทีม ตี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 เฮ้ย ulti ฉันมาแล้ว เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน เตรียมพร้อมรับชมซีนสวยได้เลยจ้า เอาไงดี มัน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 นี่เคเลน เออ โอ้ยไม่ตายอีดอก อ่ะบังให้ค่ะ เออ เออกระสุนหอยแครงโอ้ยไม่ตาย เมื่อกี้อาจจะยังสวยไม่พอเราเลยยังดันบ้านอยู่ แล้วก็บังเอิญเจอกับไบรอาเวอร์โอ้ย โอ้ย โอ้ยฮิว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  เออเออตบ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 เลิศเออ เผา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  เผาเผาซ้ำซ้ำ โอ้ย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 ฮิวฮิวฮิวโอ้ยโอ้ยอาซันเต้ล้วงระวังระวังระวัง เออตอนนี้เราก็พยายามเบิ้ลโล่แล้วก็หนีคาซันเต้มาอยู่เนาะนิโกะระวังนิโกะ โอ้ย ไล่ฉันเวอร์คาซันเต้คือชีไล่เกินอ่ะ ดูดิ เออ ฮิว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  นี่นะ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 ชาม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  เออ เออชาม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  Penta Penta อยู่ไหน Where's Penta Where's Penta เก็บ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 อ้าว แหมไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งมันไม่ยอมให้ Penta เพื่อนร่วมทีมอะดี แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จบไปได้ด้วยดีอีกหนึ่งแมตช์กับ Seraphine mid lane และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย